สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาพิสูจน์ ดูว่าเจ้าเครื่อง power bank ของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ จั๊มสตาร์ทรถได้จริงหรือเปล่านะฮะ โดยที่วันนี้ผมจะ นำมาสาธิตโดยการจำลองนะฮะว่ารถมันแบตเตอรี่หมดนะฮะ โดยการ ถอดสายแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ คือเราจะไม่ต่อสายแบตเตอรี่เลยนี่นะครับ เดิมนี่ขั้วแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราถอดออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูถ้าสังเกตที่ดีนะครับ เราจะไม่ได้ต่อสายไว้เลย เราก็หนีบเข้าตัว power bank นี่อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ตอนที่เราจะ jump start เดี๋ยวผมจะทำไปเลยนะ เทปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ทุกขั้นตอนก็เริ่มจากกด power นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็กด บูตนะฮะ เพราะว่าในกรณีที่ไม่มีไฟเลยนะครับ พอกดบูตปุ๊บไฟขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะลองมาดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้สตาร์ทจากด้านนี้นะครับ ไฟมันจะวิ่งเข้าระบบรถหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเลยครับ นี่นะครับ ไฟมันก็จะเข้ามา มีสตาร์ทเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไฟติดปกตินะครับ สตาร์ทได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้าหน่อยครับ นี่ครับ เปิดไฟติดนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เปิดทุกอย่างเลยครับ ลองดูครับ ไฟผ่ามากดแตรหน่อยครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะ ตัว power bank เรานี่สามารถทำงานได้ แทนแบตเตอรี่ในกรณีฉุกเฉินจริงๆ ที่แบตหมดก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเราจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ หมดปัญหาไปได้เลย โอเคครับ ตัดเครื่องก่อนก็ได้ครับ ครับ เป็นไงครับ ก็ได้ดูไปแล้วนะฮะกับวิธีการ jump start นะฮะว่าแล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าเรา jump start ได้จริงนะฮะด้วยตัว power bank รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่น Epower ขีดแปดสอง นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจกระเป๋าหนังสวยหรูนะฮะ ตัวนี้นะครับสามารถนำไว้ติดรถทุกท่านได้นะฮะเพื่อการันตีความมั่นใจในการใช้รถใช้ถนนอย่าง ไม่ต้องกังวลเรื่อง แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็เหตุฉุกเฉินใดๆก็สามารถช่วยเหลือได้ด้วยตัวนี้นะครับ ขอฝากทุกท่านไว้นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับรุ่นนี้มากกว่านี้นะครับ กดที่ตัว ไอ นี่นะครับ ท่านสามารถเลือกดูในคลิปได้เลยนะครับ ว่าคุณสมบัติทั้งหมดเป็นไงครับ อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ